สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฉันอยู่ใน map Livetopia อีกเช่นเคย ซึ่งทาง Livetopia นะคะ เขาได้อัปเดตบ้านมาใหม่ค่ะ เหมือนจะเป็นบ้านที่ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน และจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ไปชมกันค่ะ นี่ ThannThann ก็แต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะคะอู้ เพื่อนๆดูสิคะ มี rainbow อยู่ข้างบนด้วย แล้วก็มีต้นคริสต์มาสนะคะ นี่แล้วก็มีน้ำพุ3อันนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไปดูในบ้านกันเลย นี่ โอ้ เข้ามานะคะ พอเดินตรงมานะคะ ก็จะเจอกับมุม ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ แล้วก็มานั่งดูทีวีแบบนี้ได้นะคะ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ โอ้เอ๊ะมีเครื่องทำน้ำใส เอ้ย น้ำแข็งใสด้วยนะคะท่านจะลองมา ทำดูนะคะ นี่ท่านจะเลือกเป็นอันนี้นะคะนี้น่าดี น่าสนุกดีนะคะ น่าจะอร่อยนะคะเพื่อน นี่เดี๋ยวท่านจะเอาวางไว้บนโต๊ะทานอาหารนะคะ เอ๊ะทำไมมีสีตามนี้ล่ะไหนท่านลองดูใหม่สิ อ่าฮะ สีแรกคือสีอะไรนะ สีแดง สีเหลือง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน เอ๊ะทำไมอันนี้มันมีตรงนี้ล่ะไหนท่านลองดูสิ สีแดง โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วย สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ก็ เอาใหม่นะท่านลืมไปแล้วค่ะท่านขออนุญาตดูก่อนนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง สีเหลือง นี่ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน ท่านจะต้อง ทำให้ มันเหมือน กันนะคะ นี่ทำให้เหมือนกับอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่แดงก็ เหลืองค่ะ เหลืองเหลืองแล้วก็เหลืองน้ำเงิน อันนี้ก็ต้องเป็นสีเหลืองนะคะ นี่เหลืองแล้วก็น้ำเงินนะคะ นี่ แล้วก็มีสีแดง แดง แดงน้ำเงินนะคะ แดงแล้วก็น้ำเงินนะคะ โอ๊ะทำไมมีประตูพิเศษออกมาล่ะ ไหนลองเข้าไปดูสิ โอ๊ะทำไมท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะไหนท่านลองเดินเดินดูสิ เป็นเขาวงกตเหรอเนี่ย เอ๊ะก็ไม่เจออะไรนะ เอ๊ะทำไมท่านเจอไข่สีชมพูล่ะไหนท่านลองเก็บดูสิ อ๋อ ThannThann ได้เป็นเอฟเฟกต์ตามเรามานะคะ ก็จะเป็น สีเอฟเฟกต์เท้าแมวสีชมพูนะคะ นี่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นทางตันนะคะ ฉันจะลองสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ นี่โอ้ท่านเจอไข่สีฟ้าค่ะเดี๋ยวท่านลองเก็บสิก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าตามมาด้วยนะคะสวยงามมากๆเลย จะลองเดินหาดูนะคะ นี่เดิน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  อ้าว นี่ไงคะเพื่อนๆตุ๊กตาคิตตี้ ThannThann เก็บเลยดีกว่า นี่ค่ะ พอเราเก็บมาแล้วนะคะก็จะมาอยู่ที่คอลเลกชันของเรานะคะเพื่อนๆก็มาดูตรงคอลเลกชันตรงนี้ได้นะคะ นี่เพื่อนๆก็นี่ก็จะได้ตุ๊กตาคิตตี้มาแล้ว โอเคค่ะเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะคะเดี๋ยวเราไปสำรวจตัวบ้านกันเลย ใกล้ถึงทางออกแล้วนี่ไง ท่านกลับไปเลยนะคะ นี่โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจตัวบ้านกันเลย นี่ ท่านก็ชั้นหนึ่งเรา นี่วันนี้ก็จะเป็นที่เก็บนะคะThannThann จะเอาคิตตี้มาวางเลย เอ๊ะเพื่อนๆจำมันนี้ได้ไหมคะมันใช่เอฟเฟกต์ที่เราไปเจอในเขาวงกตหรือเปล่า นี่ล้างมือดีกว่า นี่ก็จะเป็นโซนของที่อ่างอาบน้ำนะคะนี่แล้วก็โอ้ไหนท่านลองเปลี่ยนรูปภาพสิอ้าวThannThann warp มาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเอาThannThann กลับไปใหม่นะคะThannThann warp มาอีกด้านหนึ่งได้ยังไงเนี่ย อันนี้นะคะเปลี่ยนรูป เอารูปนี้เลย สวยไหมคะเพื่อนๆ <laughs> เป็นรูปดอกไม้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันเลยนะคะ นี่โอ้ ดูสิคะเพื่อนๆนี่มีแจกันดอกไม้แสนสวยด้วยนะคะ นี่นะจะลองออกมาดูตรงนอกระเบียงนะคะเปิดประตูแป๊บนึงนะคะจะเป็นประตูกระจกนะคะโอเคค่ะเราลองมาดูห้องนี้ดูนะคะโอ้ เพื่อนดูสิคะนี่มีโบด้วยนะคะไหนถ้าลองกดสิอ๋อเป็นไฟหัวเตียงนะคะแล้วก็มีที่นอนเด็กแล้วนั่นมานอนทำไมเนี่ย นี่ก็จะเป็นโซนของดูแต่งหน้าแต่งตัวนะคะนี่ก็เป็นลิ้นชักแล้วก็เป็นไฟเปิดปิดได้แล้วก็มีตุ๊กตาหมีแสนน่ารักด้วยนะคะนี่ก็เปิดขึ้นมานี่ก็จะเป็นโซนของ ที่ทำงานนะคะแบบนี้เลย แล้วเราก็มีกีตาร์ให้เรามาเล่นด้วยค่ะ เก็บกีตาร์ดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาเล่นเปียโนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งกัน ค่ะ โอ้โห ฉันขออนุญาตปิดได้ไหมอะเครื่องพังเครื่องปิดไม่ได้เอ๊ะ โอ้มีน้องหมีด้วยค่ะเพื่อนดูสิคะน่ารักมากๆเลย เดี๋ยว ThannThann จะเอา น้องคิตตี้มาวางไว้ตรงตู้ด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปดูชั้น 3 กันเลยค่ะ เอ๊ะ แต่ขนาดประตูยังเป็นคิตตี้เลยดิ โอ้โห บ้านนี้น่าจะเอาไว้สำหรับคิตตี้โดยเฉพาะเลย ปิดประตูก่อน นี่เดี๋ยวเราไปดูชั้น 3 กันเลยค่ะ เอ๊ะ แต่ยังมีอีก2ห้องนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิ นี่ก็จะเป็นห้องทำงานอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีหนังสือ มีตู้ มีลิ้นชักนะคะ เปิดออกมาได้ แล้วก็มีเตียงนอนแบบนี้นะคะ โอ้ มีน้องเพนกวินด้วย นี่ท่านจะ โอ้ มีคิตตี้ โอ้โห บ้านนี้คือบ้านคิตตี้ชัดๆเลย ดูสิคะ นี่ โอ้ ขนาดประตูยังเป็นหูแมวเลยค่ะเพื่อน ไม่จะขนาด เกินไปแล้วนะ ล้างมือได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีสบู่ด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห detail ดีมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันเลย นี่พอขึ้นมาก็จะมีเป็นอ่างจากุซซี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ โอ้โห บ้านนี้น่าจะไม่มีความเป็นส่วนตัวอยู่นะคะ เพราะว่า โอ้โห คนข้างนอกนี่คือเห็นตอนเราอาบน้ำเลยนะคะเนี่ย นี่แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้ออกมานะคะ แล้วก็มานอนได้นะคะ แบบนี้เลย นี่ก็โอ้โห ไม่มีความเป็นส่วนตัวจริงๆค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ขนาดตรงนี้ยังเป็นกระจกเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ไหนลองเดินกลับไปดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ThannThann ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
キティ、こんにちは。キティはみんなの人気者。ワンパーク意地悪。